นักข่าวสายบันเทิงที่ไปทำข่าววันนั้นถึงกับอึ้งฮะเพราะว่าหน้าบ้านของคุณเอ๋เนี่ยมีบ่อน้ำมันใหญ่ๆมากแล้วก็มีปั๊มน้ำมันที่พี่เอ๋เนี่ยเป็นเจ้าของด้านในเนี่ยจะเป็นคฤหาสน์อัศวะเหมหลังใหญ่สีขาวทั้งหลังอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะแล้วรถหรูอีกมากมายหลายคันเลยนี่คือ
อึ้งทำไมก็เขารวยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
นี่เขาจัดงานและลักษณะคล้ายๆกับงานแต่งงาน
อ๋อ
มีเลี้ยงนักข่าวมีอาหารอะไรสารพัดเลย
เออเออ
ด้วยเมื่อวานนี้มีการเปิดเผยทรัพย์สินของบ้านอัศวะเหมนะฮะ
เท่าไหร่
ต้องให้กับกระปุก .com
เท่าไหร่
กระปุก .com นี่เขาสรุปออกมาเนี่ยคุณเอ๋ชมสวัสดิ์อัศวะเหมเป็นเจ้าของบริษัทกว่า200กว่าบริษัทนะฮะ
โอ้โห
200กว่าบริษัทเปิดดำเนินการปัจจุบันบริษัทที่ประชาชนรู้จักเนี่ยประมาณสัก 22-23 บริษัท
ครับ
มูลค่าทรัพย์สินก็ไม่เยอะพี่ฮะ
ประมาณ
น้อยๆ
จิ๊บจิ๊บ
พวกเราหากันได้
เท่าไหร่
เกือบ 11,000 ล้านฮะ
อ๋อ
11,000 ล้านโอ้โห
11,000 ล้าน
เท่ากับรายได้พวกเราต่อปีนั่นแหละ
อย่างนี้ต้องเรียกมาดามเจนนี่แล้วนะ
ก็ใช่ไง
นะฮะ
11,000 ล้าน
นี่
มาดามเจนนี่
มาดามเจนนี่ไงแต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กทาง Instagram เอ่ย Facebook เอ่ยนะฮะต้องบอกว่านะครับมีคนเนี่ยโพสต์ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยแต่เป็นแนวตลกตลก
โอ้สารพัด
ยังไงบ้าง
เช่นจำไว้นะผอ.ย่อมาจากผัวชื่อเอ นี่
ประโยคนี้คุ้นๆนะ
อันนี้มันมา
จำไว้นะหมอ
แรงเงา
จากแรงเงาดิ
แรง
แรง
ใช่ไหม
เงาแต่มีอีก
เงาค่ะ
นี่อันนี้แรงเงาเหมือนกันแย่งผัวนพนภาคือมายาแย่งผัวนันทิดาสิของจริง
โอ้โห
โอ้นี่แรงอ่ะ
นี่มีเพลงเลียนแบบแรงเงาคุณเคยเห็นเพลงแรงเงาเวอร์ชันใหม่หรือยัง
นี่แรง
ชื่ออะไร
ฟังยัง
ยังทำไมมันเป็นยังไง
อยากจะให้ฟังสักนิดไม่รู้
ทำไมถึง
แรงเงิน
ทีมงานเปิด
ซื้อ
ชื่อเพลงแรงเงิน
ได้ปะ
งานเงินเหรอ
แรงเงิน
อ่ะขอฟังหน่อย
ส่วนนี้
ขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
จริงๆก็แต่งแบบ
อันนี้เอามาจากในเน็ตนะพี่เอ๋นะ
คือต้องยอมรับนะคนในเน็ต
เดี๋ยวบอกพี่เอ๋ก่อนเอามาจาก
ลดมาก
บอกพี่เอก่อนว่าเอามา
ในเน็ตไม่ได้คิดเอง
ไม่
จากในเน็ตนะ
ไม่ได้คิดเอง
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการนี่
เอา ฟัง
ว่า
แจ็คมา
เอาฟังนิดหนึ่ง
ผมจะโดนไหมพี่
อินสตาแกรมของเธอ
นั่นไง
โพสต์รูปบ้านใคร
ลดนะ พวกนี้เก่งมากควรจะมาอยู่แกรมมี่
อินสตาแกรมของเธอเห็นบนถึงแต่เขา
เสียงร้องแบบจริงจังมากเลยนะ
อินสตาแกรมของเธอ ฉันทำได้แค่เดา
เห็นไหมล่ะ
จนภาพมันฟ้องมาเกา รูปของเธอ
เห็นไหมล่ะเลิศไหมล่ะ
อย่าปิดบังฉันได้ไหม
เสียงใกล้เคียงกับเวอร์ชัน
เปิดใจกับฉัน
พอ
จริงเลย
ได้ไหม
ด้วยเนาะ
ไม่ใช่จริงใครร้องอ่ะ
จะบอกได้
น้องมิ้น
น้องมิ้นอ๋อเหรอ
ไหมว่าเขานั้นใช่
มิน AF เหรอ
คนคนนั้น น่ารักนักหนา
อ่ะพอ
ไม่คิด
อ่ะเดี๋ยวไปฟังกัน
เมื่อกี้พูด
ถึง
ต่อเองแล้วกันเนาะ
ถึงเรื่องอินสตาแกรมแล้วได้ข่าวว่าเมื่อวานนี้ไม่ใช่ได้ข่าวผมเห็นกับตาเลยคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนั้นปิดอินสตาแกรมของตัวเองแล้ว
ปิดไปเลย
คงจะรับแรงกระแสคนวิจารณ์ไม่ไหวนะก็เลยปิดไปนะเป็นคุณจะปิดไหมถ้าเกิดคนวิจารณ์คุณเยอะขนาดนี้
ค่ะ
จริงๆ เป็นผมผมก็ไม่ปิดเพราะว่าจริงๆก็ <coughs> ยอมโดนเนอะ
ชอบให้คนด่า
ถามฉันบ้างสิ
ชอบผมชอบ
คุณปิดป่ะ
เมื่อวานนี้อู้ดูว่าตัวเองเป็น popular สงสัยทำรายการดังเมื่อวานนี้อินสตาแกรมฉันขึ้นปวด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 
อ๋อเหรอ
คือช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเป็นช่วงนอนหลับช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเป็นช่วงนอนหลับเอ๊ะทำไมอินสตาแกรมฉันขึ้นเป็นหมื่นๆเลยวะ
ก็เขา
มาจากไหน
เพราะมาจากไหน
ตกใจไง
ปรากฏคนด่าไงฮะ
อ๋อด่ามดดำ
ไปโพสต์ว่าเขาตีกันไงไปแก๊ง
คุณไปโพสต์อะไรนะเมื่อวาน
อ๋อ
คือเรื่องของเรื่องในประหนึ่งว่าฉันเป็นสำนักข่าวไปแล้ว
อ่า
ทุกคนส่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเจนนี่เข้ามือถือฉัน
อ่า
จนฉันก็บอกโอเคก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมสี่ใส่กรอบว่าอันไหนจริงอันไหนลวง วุ้นเส้นบอกมดดำคะอีกรุ๊ปนรกนี่คืออะไร
เมื่อวานนี้ต้องยอมรับเลยว่าไลน์หรือว่าซับของผมวันนี้ก็แทบไหม้ด้วยกันเพราะว่าคนก็จะส่งข้อความคือทุกคนเนี่ยกลายเป็นวงในหมดนะเมื่อวาน
<laughs> ฉันก็ไม่รู้ แต่ก็ใช่ไง
อืมใช่ใช่
เหมือนทุกคนนี่เป็นเพื่อนซี้กับเจนนี่กับเอ๋หมดเลยนะ
ผมก็ใช่ไง
ไม่แต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้จริงๆก็เคลียร์แล้วนะคะว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นการแย่ง ไม่ได้เป็นการแบบไปแย่งของคนที่มีเจ้าของแล้วเพราะว่าพี่เอกก็ได้ออกมาพูดแล้วนะคะ
ครับ
ว่าได้แยกกันอยู่กับพี่ตู่เป็น10 ปีแล้วแล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนนะคะ
เป็น 10 ปีแล้ว
ก็ถือว่ามันก็จบลงด้วยดีเนาะ
ผมถามคุณหน่อยดีกว่านะคุณเป็นภรรยาที่ถูกต้องคนแรกเอางี้ดีกว่าแล้วคนน่าจะเป็นคนสุดท้ายนะ
ว่า
คนแรกและคนสุดท้ายเป็นภรรยาเนี่ยแหละ
ถ้าสมมติ
คนสุดท้ายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
เป็นเมีย
วันหนึ่งพี่เป๊กแถลงกับคนใหม่นะว่าไม่ได้จดทะเบียนกันสมมติคุณไม่จดสมมติไม่จดจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นคุณ hurt ไหมถึงแม้ว่าคุณจะเลิกไปแล้ว10 ปี
ความจริง
มาก
มาก
เอาตามความจริงนะมาก
อ่า
ไม่แต่เอาจริงๆคือเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วคือ3คนเนี่ยเหมือนเขา plan กันเรียบร้อยหมดแล้วเหมือนกับคุณเจนี่คุณเอ๋คุณตู่เนี่ยเขาคุยกันแล้วพี่ตู่ถึงตัดสินใจก็เหมือนกับพี่ตู่น่าจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าจะมีแถลง
แต่เมื่อวานนี้ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมีข่าวแพร่กระจายซึ่งค่อนข้างที่ผมอ่านแล้วผมอึ้งนะเขาบอกว่าถึงขั้นที่ว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเอ๋กับคุณตู่เนี่ยเคลียร์กันเรียบร้อยก็คือจ่ายคุณตู่ไป
ครับ
3,000 ล้าน
โอ้โห
โอ้ย
เพื่อที่จะหย่า
มันคงไม่ขนาดนั้นหรอก
แล้วก็เปิดทางให้กับเจนนี่ประมาณนี้ฟังดูแล้วเราก็อุ้ยทำไมเขียนแรงกันขนาดนี้นะครับแล้วก็อีกข้อความหนึ่งที่เมื่อวานนี้ว่อนเนี่ย
2 เดือนไง
เรื่องของท้องเรื่อง
เออ
ค่ะ
ว่าตกลงเนี่ยเจนนี่ไปฝากท้องที่โรงพยาบาล BNH นะฮะแล้วก็มีหลักฐานด้วยแล้วคอยดูนะอีกเดือนหนึ่งจะออกมาแถลงข่าวว่าอ๋ออุ๊ปส์ว่าเผอิญตอนนี้ก็มีลูกแล้ว
ถามจริงๆนี่ในฐานะนักแสดงเขาบอกว่าที่จริงจะมีแรงเงาสอง
ใช่ใช่ค่ะ
คุณต้องเล่นด้วย
ใช่ใช่
อ้าวแล้วเจนนี่ยังไงล่ะ
ก็จริงๆตรงนี้กระแสมันยังแรงอะนะเพราะเรายังตอบอะไรไม่ได้หรอกคิดว่ารอไปก่อนสักเดือนสองเดือนอะ
จ้ะ
แต่ตอนนี้ช่อง 3ประกาศแล้วนี่ว่าละครที่เจน
เดี๋ยวรอเรื่องมันเงียบๆ
ดาวเกี้ยวเดือนสามีฉันเล่นด้วยสามีฉันเล่นอยู่
นี่จะเล่น เรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรนะ
สามีคือใคร
อ้ำอธิชาติ
เรื่องอะไรนะ
ดาวเกี้ยวเดือน
ดาวเกี้ยวเดือน
ดาวเกี้ยวเด
ดาวเกี้ยวเดือน
ดาวเกี้ยวเดือนรู้สึกช่อง 3เขาจะงดออกอากาศไปแล้วนี่
ือน
เขาเลื่อนเลื่อนเลื่อนอย่าใช้คำว่างดยังถ่ายไม่เสร็จ
เลื่อนเลื่อน
เลื่อนกับงดก็เหมือนกันแหละ
เลยมั้ย เขาเลื่อนเลื่อนสักแป๊บหนึ่งให้ซอฟๆก่อน
เลื่อนแบบไม่มีกำหนด
เลื่อน
จนกระทั่งข่าวเงียบเอาเรื่องนี้มาแทน เรื่องที่
พี่นุ่นวรนุช
นุ่นเล่น
อุยตายลำยองเนาะ
เอาลำยองขึ้นมาแทน
ก็เลอค่าอยู่นะ เออ
โอ้ย
นะเอามาคุณผู้ชมรู้สึกยังไงบ้างกับประเด็นข่าวฮอต 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเรื่องของคุณเจนนี่และคุณเอ๋นั่นเองนะครับ4 ตอง
อ่ะ
1997 อยากจะฟังความคิดเห็นของคุณผู้ชมเหลือเกิน
แต่
ค่ะ
แต่อย่างที่ธัญญาบอกสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ใช่มือที่ 3
ใช่
อืม
นะฮะ
ก็แบบว่าแหมเราควรจะดีใจกับเขาก็ดาราเหมือนก็เป็นคนบอกว่าแต่มีข่าว
ใช่ค่ะ
ว่า
ว่าเพื่อนเจนนี่เนี่ยไม่ยอมรับกับสิ่งที่เจนนี่ตัดสินใจแล้วก็ ฝั่งที่ให้กำลังใจพี่ตู่เนี่ยก็โพสต์ภาพพร้อมกำลังใจซึ่งขณะนี้พี่ตู่อยู่ต่างประเทศอยู่ที่นิวยอร์กนะฮะ
ค่ะ
ใครให้กำลังใจบ้างฮะ
มีทั้ง นี่ไงพี่ชอตไง
พี่ชอต
สายทริปมนตรีคุณบอยพีซเมเกอร์พี่บอยเนี่ยเขาจะเรียกคุณบอยเนี่ย
ค่ะ
จะเรียกพี่ตู่ว่าหมามีอยู่แล้ว
อืม
บอยหนึ่งออฟหนึ่งเขาไปสนิทกันตั้งแต่สมัยคอนเสิร์ตสีฟ้านะฮะคุณแมนการิน
ค่ะ
น้องเพลงขนาดเดียวกันคนไปตามที่อินสตาแกรมน้องเพลงเมื่อวานก็ขึ้นกันเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
น้องเพลงเนี่ยก็เอารูปโพสต์กับคุณแม่นะแล้วก็ข้อความว่า this love is forever
ความรักนี่ชั่วนิดนิรันดร์
อืม ใช่
นะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ ฝั่งเพื่อนๆของคุณเจนนี่เนี่ยก็ออกมาให้กำลังใจผ่านอินสตาแกรมกันแล้วนะคะ ก็มีหลายๆคนเลยนะคะที่ส่งข้อความก็ยังมีคุณวุ้นเส้นก็โพสต์ว่า be strong be happy นะคะ แล้วก็มีคุณแอนอลิชาก็โพสต์ว่า I love you เจี๊ยบ best friend
เจี๊ยบคือชื่อเจนี่อ่ะ
ใช่ก็คือชื่อเล่นของคุณเจนนี่นะคะ best friend forever no matter what นะคะ แล้วก็มีคุณนานาก็โพสต์ว่า I love you my best friend เนี่ยแหละค่ะ
นะครับ ต้องบอกนิดนึงว่าเมื่อวานเนี่ยหลายคนในวงการบันเทิงต้องยอมรับเลยว่าคือค่อนข้างจะอึดอัดใจ
ฮะ
ไม่รู้ว่าจะคอมเมนต์อะไรยังไงดีถูกไหมเพราะทุกคนก็รักพี่ตู่ทุกคนก็เป็นเพื่อนกับเจนนี่ดังนั้นเนี่ยจะโพสต์อะไรมันก็ต้องระวังเพราะกลายเป็นเหมือนกับว่าคุณไปเข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่ง่
ค่ะใช่ ใช
นะฮะซึ่งถามว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ไหมเป็นปรากฏการณ์นะบางคนเนี่ยโอ้รักเจนนี่มาก
จริงค่ะ
ก็ใช่ไง
แล้วเจนนี่แต่ว่าพอดูในแชทกรุ๊ปนี่ก็ด่าเจนนี่คือโอ้โหเมื่อวานนี้วงการ
ตอแหล
เมื่อ
คำว่าตอแหลของวงการเมื่อวานนี้ภาพวงการบันเทิงอู้ตายจะ
ขอแนะนำคนในวงการบันเทิง
อ่า
อย่าแชทกันเรื่องคุณตู่คุณเอและคุณเจนนี่ผ่านทางไลน์หรือว่าแชท
ทำไม
เพราะว่าเขาจะ capture และไปโพสต์ลงในพันทิป
อืม
ธัญญาระวัง จะคอมเมนต์อะไรก็ตามเนี่ย
ไม่มีดิฉันนะ no comment <laughs> no comment อย่างเดียว
อีกคนที่พูดเนี่ยแหละตัวแสบ อีกคนที่พูดที่ฉันบอกวูดดี้คะวูดดี้ ไปได้เสียเขาด้วยเหรอคะสนใจยิ่งกว่า
วงในมากใช่ไหม
วูดตึกตึกตึกอีมดตอนนี้ข่าวเป็นอย่างนี้แล้วอีมดข่าวเป็นอย่างนี้วูด
วงใน
เมื่อวานนี้ตื่นเต้นแทนไงบอกว่าช่อง
ดี้คะ
9 จะ on air ถ่ายทอดสด 11 โมงเช้าไม่ได้ถ่ายทอดปรากฏคุยกับคุณบอยรายงานผิดแค่จะรายงานให้คุณผู้ชมทราบ 11 โมงครึ่งไม่สดด้วย
นี่
อืม
เราก็เลยรู้สึกผิดไปไงโอ้ทำไมเราทำงานไม่ดีแล้วเมื่อวานนี้เราก็เลยบอกคนดูไปว่า 11 โมงเฝ้ารอนะก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย
อืม
บอกว่าไงรู้
ค่ะ
นะมอง
ไหมมดวันนี้เรารายการตื่นมาคุยเนี่ยเราควรจะเอาเรื่องเจนนี่สองอ๋อวูดดี้คะเราไม่ได้ไปเป็นผัวเมียกับเขานะคะเราต้องเอาอัมพาวาก่อนเรามีของเยอะเลยวันนี้
มดดำเหอะเมื่อวานนี้เนี่ย อยากจะรู้เรื่องเจนนี่มากถามผมตลอดเวลา ผมก็มีภารกิจต้องทำอย่างอื่น อันนี้นี่พูดเลยนะ
เนี่ยไปชอบอะไรคนอื่นเขาโทรรายงานทำไมโทรหาบอสเพื่ออะไร
รายงานทุก 5 นาที
ถามสิใครโทรหาใครกัน
ผมเนี่ยโทรหาบอส ผมแจ้งแรกเลยพอผมรู้
ทุกคนอยากรู้กันหมด
สิ่งที่คนคงอยากจะทราบต่อไปนะครับคุณผู้ชมก็คือความคิดเห็นคุณตู่นันทิดา
ใช่
พี่ตู่ตอนแรกจะกลับถ้าตามเดิมจริงๆเนี่ยพี่ตู่กลับวันที่11สิงหา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พี่ตู่เนี่ยจะกลับวันที่11สิงหาแต่ก็ บางคนบอกก็น่าจะเลื่อน
อืม
น่าจะเลื่อนเพราะว่าตอนนี้คือแบบกลัวสภาพจิตใจของน้องเพลงด้วยกลับมาบางทีมันช็อกเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม
นึกออกไหมฮะแต่ถามจริงๆว่าเขารู้ก่อนหน้านี้ไหมอย่างที่วูดดี้เคยไปโทรหาพี่เอ๋แต่วันอาทิตย์พี่เอ๋เขาก็พูดอยู่แล้วว่าเขารู้กันอยู่แล้วคือเขาตกลงกันก่อนที่จะแถลงข่าวแล้วล่ะว่ามันจะออกมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ก็คือพี่เอ๋เขาก็พูดเสมอว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องเคลียร์กับคุณตู่ก่อนเคลียร์กับน้องเพลงก่อน
แต่ต้องเข้าใจว่าการแถลงในครั้งนี้หรือว่าการจดทะเบียนเป็นอะไรที่เขาวางแผนมาอย่างดีนะหมายถึงว่าเขาไม่อยากให้ใครรู้นะครับคุณคิดดูสิเรียกอำเภอมาเลยที่บ้านนะครับสองขนาดใบทะเบียนเนี่ยนะเขาปริ้นเองนะ มีปรินเตอร์ที่บ้านเลยนะแล้วไม่บอกใครเลยว่าจะมีการจดทะเบียนคือปิดเป็นความลับมากเพราะอะไรเพราะเขาไม่อยากให้มีมารผจญหมายถึงว่ากลัวว่าถ้าเกิดว่าบอกไปวันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวจะมีเรื่องมาแทรกซ้อนแล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนกัน
เพราะเมื่อวานเป็นวันที่8เดือน
8เขาถือฤกษ์ด้วย
นี่จะบอกว่ามี SMS ส่งมานะคะให้กำลังใจพี่ตู่ด้วยบอกว่าขอชื่นชมคุณตู่ที่วางตัวดีมาตลอดแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเพลงนะคะก็ถือว่าเป็น SMS ที่ส่งกำลังใจถึงพี่ตู่และก็น้องเพลง